พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ สำหรับวันนี้ ระหว่างที่เจริญ จิตภาวนา ขอนำ ปฏิปทาเรื่องราว ที่จะเป็นการเพิ่มเสริมเติมความรู้ เกี่ยวกับ เหตุการณ์ การถวายพระเพลิงพุทธสรีระ เมื่อเรามาถึงมกุฏพันธนเจดีย์แห่งนี้แล้ว ปรารภถึงเหตุการณ์ ภายหลังที่พระพุทธเจ้าได้เข้าสู่ปรินิพพาน ที่ภายใต้ต้นรังทั้งคู่ ณ สาลวโนทยาน เมืองกุสินารา บรรดาภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาพุทธบริษัท โดยเฉพาะเจ้ามัลละทั้งหลาย ผู้ที่รับภาระ ในการ ดูแล พระบรมศพพุทธสรีระ ตามที่พระอานนท์ได้เคย ทูลถามพระองค์ว่า จะให้ปฏิบัติ ต่อ พุทธสรีระของพระองค์เช่นไร พระองค์ได้ตรัสว่าให้ปฏิบัติ เหมือนกันกับการปฏิบัติ สรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งเจ้ามัลละจะรู้ดีว่าจะต้องทำประการใด นั้นเมื่อเวลาผ่านมา หลังจากพุทธปรินิพพาน ได้ ประกอบ การจัดแจงพระบรมศพ ยกพระบรมศพขึ้นประดิษฐานไว้ เพื่อสักการะบูชา บำเพ็ญ พุทธกุศลนั้นเป็นเวลา7 วัน จนกระทั่งถึงวันแรม8 ค่ำเดือน 6 จึงปรารภ ที่จะย้ายพระบรมศพ ของพระองค์นั้นไปที่ริมฝั่งแม่น้ำ หิรัญยวดี ซึ่งเป็นสถานที่ ถวายเพลิงหรือว่าเผาศพ ของชาวเมืองกุสินารา เมื่อมัลละกษัตริย์ผู้ได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้อัญเชิญพระบรมศพ ไปยก พระบรมศพ เพื่อที่จะเคลื่อนไปสู่สถานที่ จิตกาธานคือเชิงตะกอน แต่ก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อน พระบรมศพไม่สามารถยกพระบรมศพขึ้นได้ พระอานนทเถระจึงได้ขอร้อง ให้พระอนุรุทธะได้ใช้ทิพจักษุญาณ เพื่อตรวจดูอีกทีหนึ่ง เพราะพระอนุรุทธะเถระ เป็นผู้ทรงทิพจักขุญาณ และเป็นพระเถระที่ตามเสด็จ วารจิตของพระพุทธเจ้าในวันเข้าสู่ปรินิพพาน ก็ได้ทราบเหตุการณ์ต่างๆแม้กระทั่ง วารจิตที่พระองค์เข้าสู่นิพพาน ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ของพระธรรมวินัย ที่มีพุทธสาวกมีความสามารถ ดังที่พระองค์ได้ทรง สอนเอาไว้ เมื่อพระอนุรุทธะเข้าฌาน ตรวจดูด้วยทิพจักขุญาณแล้วก็ทราบว่า เทวดาผู้รู้พุทธประสงค์นั้นได้ยับยั้งไว้ ไม่ให้ เจ้ามัลละยกพระบรมศพขึ้น สาเหตุเพราะว่าไม่ตรงตามพุทธประสงค์ แล้วพุทธประสงค์ของพระองค์นั้นคือเช่นไร พุทธประสงค์ก็เพื่ออยากจะให้นำพระบรมศพนั้น เข้าไปสู่ถนน ในพระนคร แล้วตรงมาที่ มกุฏพันธนเจดีย์ สถานที่ที่แต่ก่อน สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประกอบพิธี มัทุราภิเษก เป็นสถานที่สำคัญที่สุดของเมือง ประกอบพิธีสวมมงกุฎให้แก่กษัตริย์ ผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ร่วมกับกษัตริย์ทั้งหลาย หรือเรียกว่ามกุฎราชกุมารพระองค์ใดที่ไปศึกษาวิชาความรู้ เสร็จแล้วกลับมาสู่พระนคร จะต้องมาแสดง วิชายุทธให้ปรากฏแก่หมู่พระประยุรญาติ ก่อนที่จะได้รับการยอมรับและสวมมงกุฎ ให้เป็นกษัตริย์ ในคณะปกครองของเมืองกุสินารา ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึงถือว่าเป็นที่โอ่อ่ากว้างขวาง สำหรับที่จะรับรอง พุทธบริษัทจำนวนมากได้ พระประสงค์จะให้นำพระบรมศพเข้าไปสู่พระนคร แล้วมาตั้งจิตกาธานเชิงตะกอนที่มกุฏพันธนเจดีย์ อีกประการหนึ่งในขณะที่พระบรมศพของพระองค์ ถูกเคลื่อนย้าย แห่เข้าไปภายในถนนในพระนคร ก็เป็นอานิสงส์เป็นเหตุให้พวกคนทุกข์คนจร คนยากคนไร้ขอทาน คนร่อนเร่พเนจรต่างๆนั้น ได้มีโอกาสกราบได้มีโอกาสถวายบังคมพระบรมศพ เนื่องจากช่วงระยะเวลาที่ทรง ได้ยกพระบรมศพขึ้นบำเพ็ญนั้น คนทุกข์คนยาก เหล่ายาจกขอทานพวกนี้ เกรงใจในพระมหากษัตริย์เกรงใจ ในเศรษฐีคหบดี จนไม่มีใครกล้าเข้าไปกราบพระบรมศพ ฉะนั้นจึงถือว่า คนเหล่านี้ สูญเสียประโยชน์อันจะพึงมีพึงได้ จากการที่พระองค์เสด็จมานิพพาน ที่เมืองกุสินารา เพราะฉะนั้นเมื่อพระบรมศพเคลื่อนผ่าน คนเหล่านี้ได้กราบพระบรมศพ ได้ยกมือไหว้พระบรมศพก็จักได้รับอานิสงส์ไม่น้อย ก็ถือว่าเขาไม่เสียประโยชน์ นี่เรามองว่า ความ พระมหากรุณาธิคุณ ของพระพุทธเจ้าเนี่ย แม้กระทั่งเสด็จนิพพานแล้วเนี่ยยังทรงอธิษฐาน ให้พระบรมศพของพระองค์นั้น เป็นประโยชน์แม้แก่คนที่ ตกทุกข์ได้ยาก ที่ไม่มีโอกาสได้กราบพระบรมศพก็ยังจะได้กราบได้สักการะบูชาได้อานิสงส์ไปด้วย ขณะที่พระบรมศพเคลื่อนผ่านพระนครมานั้น ก็เกิด เหตุการณ์สำคัญขึ้นก็คือ มีดอกมณฑารพซึ่งเป็นดอกไม้จากสวงสวรรค์ ได้ตกลงมาท่ามกลางถนนในพระนครท่วมไปถึงเข่า ดอกมณฑารพดังกล่าวนี้ไม่มีในโลกมนุษย์ มีแต่ในสวรรค์เท่านั้น และจะตกมาก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญ ใครประสงค์ที่จะหยิบเอาอธิษฐานเอาไปบูชาก็สามารถอธิษฐานและหยิบดอกมณฑารพนี้ไปบูชาได้ เมื่อพระบรมศพแห่ผ่านพระนครผ่านบ้านของนาง ผู้เป็นมเหสี ของพันธุลเสนาบดี ก็ได้นำเครื่องประดับ ที่เรียกว่ามหาลดาปราสาท มาถวายคลุม พระบรมศพของพระองค์ทำให้เปล่งพระฉัพพรรณรังสี อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพระบรมศพ ได้ถูกอัญเชิญมาถึงมกุฏพันธนเจดีย์ ก็ได้นำเวียนเชิงตะกอน และ ประดิษฐานพระบรมศพไว้ บนจิตกาธานคือเชิงตะกอนนั้น เมื่อได้เวลา เจ้ามัลละทั้งสี่ที่ได้รับมอบหมาย ก็ได้นำเพลิง เข้าไปเพื่อถวายพระเพลิง พุทธสรีระ แต่เจ้ามัลละทั้งสี่นั้นก็ไม่สามารถที่จะจุดให้ไฟนั้นลุกไหม้พระบรมพุทธสรีระได้ นั้นจึงเกิดความ <coughs> มหัศจรรย์ครั้งต่อมา ก็คือไฟไม่สามารถลุกไหม้พระบรมศพได้ตามที่ได้ตั้งใจหรือว่าตามที่ได้มอบหมายกันเอาไว้ พระอานนทเถระซึ่งเป็นพระมหาเถระในเหตุการณ์ในพิธีการดังกล่าว ก็ได้ขอร้องอาราธนาให้พระอนุรุทธะองค์เดิม ได้ตรวจดูว่าเหตุไฉนไฟจึงไม่อาจลุกไหม้พระบรมศพได้